ได้ไก่บ้านครับ สิเฮ็ดหยังยายมื้อนี้
สิต้มไก่บ้าน
ได้
ต้มซั่ว
ต้มซั่วครับ ต้มซั่วไก่ครับ มีตะไคร้ครับ ไก่บ้านเนาะอันนี้เนาะไก่เฮานี่แหละครับ
ไก่บ้าน ไก่บ้านเฮานี่ล่ะ
เครื่องใน แล้วก็ใบมะขามครับ อ่ะ เอาลงหม้อเลยครับ ตั้งหม้อไว้เดือดๆ ยายว่า
เดือด กำลังเดือดแล้ว
ใส่ลงครับ แบบนี้ปะ
อะไรซะก่อน
หาเบิ่งสูตรยายอันซั่วไก่ครับ
กะว่าไก่เปื่อยแล้วก็เอาอันนี้ลงเลยบัดนี้ เอาส้มมะขาม ใบมะขามอ่อนลงเลย
ใส่น้ำนี่ยายใส่อีหยังแหน่ก่อนนะ ลืมถาม
ใส่น้ำปลาแดกกับใส่เกลือ
น้ำปลาแดกกับเกลือนิดหน่อยครับ อันนี้ถ้าไก่เปื่อยจักหน่อยเฮาก็จึงสิเอาขึ้นมาสีกบ่ยาย
จ้า จะมาสีกจักหน่อยซะก่อน เอามาใบมะขามใส่ซะก่อน มันตกไปด้วย เอาพอดีเลยบัดนี้
ไก่พอดี
เอาขึ้นมาแล้วพอดีแล้ว สีกได้แล้ว
เดี๋ยวสิเอาออกมาพักไว้
เดี๋ยวเอาหม้อนี่ลงก่อน ต้มหมากบวบก่อน เอาเกลือใส่
ต้มหมากบวบบ่
ต้มหมากบวบ ต้มหมากบวบก่อน
หามันเดือดก่อนบ่นี่
นี่ดีหมากบวบ ต้มมะเขือใส่จังหน่อยบ่คะ
นี่ครับหมากบวบ ต้มหรือลวกนะครับเนาะ
ลวก นี่ต้มมะเขือ
ไก่ออกมาพักไว้ครับ น้ำเดือดแล้วครับ เอาบักบวบลงบัดนี้ กับบักเขือเนาะ เรียบร้อย ขั้นตอนครับ เฮ็ดหยังก็ยายนี่
สีกไก่ สีกไก่ เฮ็ดซั่วไก่
แล้วก็สิปรุงเนาะครับ สีกแล้วนี่ก็สิเอาน้ำในหม้อนี่ครับลง
ปรุง หอม เอาหอมลง
ยายว่า น้ำที่เราต้มนี่ล่ะ เอาลง แล้วก็สิมีเครื่องปรุงเราก็สิมี ครับ
พริกขั่ว
พริกขั่ว ชูรสครับขาดบ่ได้เลยแล้วก็น้ำปลาเนาะ
ข้าวคั่ว น้ำปลาก็ใส่นำอยู่
ก็สิมีผักนี่ครับ กับเนี่ยเอาลงแหน่บ่ยายนี่อันนี้ก็เอาใส่บ่
กับเนี่ยลงเบิด
อันนี้โหระพาครับหอมแล้วก็
บ่ทันได้หั่น
อิหยังก็เอิ้นว่าหยังนี่ยายสะระแหน่
สะระแหน่
แล้วก็หอมเปรย์ครับ
ผักเถิมค่ะหอมผักเถิม
บ่ มานี่ครับ
ผู้ไทยว่าผักเถิม
ผู้ไทยนี่เอิ้นผักเถิมบ่
ผักเถิม คน
นะครับ
เหนือค่ะหอมสะระแหน่
หั่นหอมครับเอาไว้เท่า โรยเนาะ
หอมเปรย์ได้แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ถ้ามาปรุง
มาบัดนี้ครับก็เราก็สิตักน้ำใส่บัดนี้ครับ เรียบร้อยแล้วหั่นหอมเรียบร้อยแล้ว
เอาลงไว้โลด ลงไว้ อิ่มจะเลยน่ะ
นี่ น้ำต้มร้อนแล้วครับ เบิดแล้วพอดีเลยบ่
พอดีเลยจ้ะ
ทีนี้เราก็สิใส่ หยังแหน่ก็ยาย
ใส่พริกขั่ว ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเดี๋ยวใส่มาก่อน
ข้าวคั่วครับ
ใส่พริกขั่ว
ขาดบ่ได้เลยครับอันนี้ ชูรสครับ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับอันนี้เด้อใส่น้อยใส่หลาย อ้าว
เราบ่ได้ต้มบ่ได้ใส่เนาะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะ
ใส่น้ำปลาครับ
ใส่หลายอย่างมันเค็ม
แล้วก็
หอมลงไปเลยเถอะ
หอมหอมโรยลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับบาดนี้ คนให้เข้ากันครับ นี่แหละครับสูตรซั่วไก่ยายแหลมครับ
ผักเถิมนี่มันสิหอมผักเถิม ใส่กับซั่วไก่ถือกัน
อ่ะเรียบร้อยยกโชว์พี่น้องเพิ่นได้ยายบัดนี้ เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินซั่วไก่นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
มาครับ
มื้อนี้กินซั่วไก่
มาได้ซั่วไก่ครับ แล้วก็อิหยังอีกนี่ยาย
ซุปหน่อเลาอันนี้ แล้วก็ต้มหมากบวบ แจ่วบอง
แจ่วบองครับ แล้วก็
กับนึ่ง
มันม่วงครับ
มันแก้ว
มันม่วง มันแก้วเนาะครับ
มันแก้ว
อ่ะ เรียบร้อยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยามเช้าๆ บรรยากาศสิลมแหน่จักหน่อยครับ สิได้ยินเสียงลมวือๆ แหน่จักหน่อยเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับ มากินข้าวนำยายครับมื้อนี้ ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ยายเฮ็ดซั่วไก่สู่กินครับ เช้าๆ นะครับ มากินตอนเช้าๆ มา ซิมบัดนี้ ซิมซั่วไก่ให้ยายก่อนครับ นะ ยายกินบ่ นี่ ซิมโชว์ครับ แซ่บอยู่
ส้มเปื้อนล้วน แซ่บ
ปั้นข้าวก่อน แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ
ฝูงบินก็หลายครับ ฝูงบิน <laughs> แจ่วบอง อันนี้หน่อเลาบ่ หน่อเลาน้อย
หน่ออ้อย ซุปหน่ออ้อย
ลวกบวบ
มาเด้อพันเอ้ย มาโลด บ่เป็น
เหียนเลยบัดนี้เหียนเลย
มะเขือก็เปื่อย
ส้มเปื่อยดีขนาดครับ ซั่วไก่ ใส่แบบขามเนาะ
ใบมะขามอ่อน
ให้โชคดีหาตับเห็นก่อน <laughs> ตับไก่มีหน่อยครับ ให้เห็นก่อน โชคดีเลยครับ เอาจ้ะ เน้นซดน้ำ
ส้มพอดีเลยเนาะ
อืม
ใบมะขามอ่อนส้มพอดีเลย
แซ่บครับ ซั่วไก่สูตรยายแหลมเนาะ เป็นไงครับ มักอยู่บ่ครับคลิปนี้ ถ้ามักก็ฝากให้เด้อครับ ฝากกดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมครับ อันนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเว้าเด้อครับ มาเว้า เข้ามาบอกสูตรกันก็ได้ครับ ผู้ใดซั่วไก่มีสูตรใดแหน่ เอามาแนะนำกันได้ครับ นะครับ มื้อนี้ผมกับยายก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ จึงพ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จักหน่อยก่อน